สวัสดีค่ะต่ายกรธิดาม่วงกษัตริย์นะคะ หลายๆคนคงเคยได้ยินคำว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ต่ายคนหนึ่งนะคะที่ได้ยินคำนี้แล้วรู้ซึ้งมากๆเลย เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปนะคะเมื่อประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วต่ายเป็นนักกีฬาเต้นรำเป็นนักกีฬาสมัครเล่นนะคะในกีฬาเต้นลีลานะคะต้องฝึกซ้อมเต้นรำนะคะแล้วก็ลงแข่งนะคะ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นในระหว่างที่ต่ายฝึกซ้อมเพื่อที่จะลงแข่งขันนักกีฬาสมัครเล่นลีลานะคะก่อนแค่3วันเท่านั้นเองนะคะต่ายเกิดอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายข้อเท้าข้างซ้ายนะคะจนไม่สามารถที่จะ เต้นรำได้อีกเดินก็เจ็บนะคะก็ต้องไปหาคุณหมอเพื่อที่จะ รักษาให้ตัวเองหายบาดเจ็บเพื่อที่จะลงแข่งขันได้คุณหมอก็ฉีดยาให้ นะคะแล้วก็อาการนั้นหายเจ็บหายปวดเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะทราบมาทีหลังนะคะว่ายาที่คุณหมอฉีดให้เป็นสเตียรอยด์ แล้วก็ได้ศึกษาข้อมูลพบว่าถ้าเราใช้ยาตัวนี้ นะคะฉีดถึง3เข็มเนี่ยจะทำให้เอ็นร้อยหวายเราเปื่อยอาจจะขาดได้นะคะ ก็เลยไม่กลับไปรักษาอาการแบบเดิมนะคะแต่นะคะต่าย มีอาการเรื้อรังมาตลอดระยะเวลา 5-6 ปีก็คือปวดนะคะปวดตั้งแต่ข้อเท้าล้าวมาที่เข่าล้าวมาที่สะโพกจนถึงหลัง นะคะ เป็นให้หาย เรื้อรังมาตลอดนะคะทรมานมากๆเวลาที่มันเป็นนะคะต่ายใช้วิธีการรักษาตัวเองนะคะด้วยการฝังเข็มครอบแก้วนะคะแล้วก็ไปกายภาพบำบัดไปนวดนะคะแล้วก็ไปจัดกระดูกถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นนะคะแต่เวลาเรากลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมมาเดินเยอะๆมาใส่รองเท้าส้นสูงมาออกกำลังกายหนักๆเราก็จะกลับมาเจ็บอีกครั้งหนึ่งเราก็จะกลับไปฝังเข็มนะคะ กลับมาเจ็บอีกครั้งหนึ่งก็กลับไปกายภาพบำบัดนะคะเป็นแบบนี้เป็นวัฏจักรนะเป็นให้หายนะคะ จน เราก็ทำใจแล้วว่าร่างกายเราคงจะเป็นแบบนี้เรื้อรังไปตลอดชีวิตเนาะก็แค่ใช้ร่างกายตัวเองให้มันถนอมหน่อยนะคะโดยที่ อย่าพยายามใส่รองเท้าส้นสูงอย่าพยายามออกกำลังกายเยอะ นะคะอย่าพยายามใช้ร่างกายอย่างหนักให้ถนอมร่างกายตัวเองไว้นะคะถ้าเป็นก็ไปฝังเข็มถ้าเป็นก็ไปจัดกระดูกนะคะถ้าเป็นขึ้นมาก็ไปกายภาพบำบัดก็ใช้ชีวิตแบบนี้ระยะเวลา 5-6 ปีเรียกได้ว่าถ้าเป็นเยอะๆก็ทรมานนะคะทรมานมากเพราะว่ามันร้าวมาถึงปลายเท้าปลายมือเลยนะคะแต่เมื่อประมาณสัก6เดือนที่แล้วต่ายมาเจอนะคะผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งแล้วได้ทดลองใช้นะคะปรากฏว่าต่ายใช้ตัวเนี้ย Revita Blu เพียงระยะเวลาแค่ประมาณสัก 2-3 เดือนเท่านั้นเองนะคะอาการนะคะเจ็บที่ต่ายเป็นอยู่ นะคะ หายไปนะคะหายไปโดยที่เราก็ไม่ได้สังเกตตัวเองนะคะแต่ ที่มานั่งสังเกตก็จากการที่เราเจ็บๆอยู่และเรากำลังจะจัดเวลาเพื่อที่จะไป ไปฝังเข็มนะคะแล้วก็ เฮ้ย มันหายเจ็บแล้วถึงเวลาฝังเข็มเราหายเจ็บแล้วเราไม่ต้องไปแล้วก็เลยสังเกตตัวเองผ่านมา1สัปดาห์2สัปดาห์3สัปดาห์4สัปดาห์ อาการเจ็บไม่กลับมาอีก5สัปดาห์อาการเจ็บไม่มา6สัปดาห์อาการเจ็บไม่มา เราสุดยอดมาก Revita Blu ค่ะต่ายทาน Revita Blu และที่แถมมาคือต่ายได้ความสาวได้ความเป็นวัยรุ่นกลับมา ประจำเดือนต่ายมาค่ะนะคะประจำเดือนต่ายมา7วันเต็มและที่สำคัญมันเป็นประจำเดือนสีสดใสเหมือนที่สมัยต่ายเป็นวัยรุ่นเลยนะคะไม่ใช่เป็นกระปิบกระปอย 2-3 วันสีดำคล้ำแล้วก็หายไปเหมือนช่วงอายุ30ปลาย40ต้นๆนะคะแต่การเป็นครั้งนี้มีความรู้สึกว่าเป็นประจำเดือนที่เหมือนเป็นวัยรุ่นเลยคือมีตึงคัดเต้านมนะคะมีการหน่วงท้องน้อยเล็กๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญต่ายรู้สึกว่าต่ายออกกำลังกายได้เยอะขึ้นได้หนักขึ้นได้นานขึ้นแล้วก็คล่องแคล่วมากขึ้น แล้วรู้สึกได้ว่าเราแข็งแรงเราเป็นวัยรุ่น ต้องขอขอบคุณบริษัท เจอเนสโกโบนะคะ ดร.คริสเตียนเดโบนะคะที่นะคะวิจัยคิดค้นพัฒนาผลิตนวัตกรรมดีๆเพิ่มสเต็มเซลล์ทำให้ต่ายกลับมาเป็นสาวกลับมาเป็นวัยรุ่นแล้วหายอาการเจ็บปวด ข้างซ้าย อย่างปลิดทิ้งเลย ขอบคุณมากๆค่ะ รัก Revita Blu นะคะ